ชัดเจน ณวัฒน์สั่งนางงามมิสแกรนด์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับลัทธิครูกายแก้ว กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในสังคมไทยในวันนี้ว่าตกลงแล้วเราควรจะกราบไหว้ครูกายแก้วกันไหม หลังจากที่มีกระแสสายมูแห่กันไปไหว้ที่โรงแรมเดอะบาซาร์รัชดาภิเษกโดยเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภช่วยดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค้าขายรุ่งเรืองแต่ในอีกมุมมองหนึ่งหลายคนก็มีความตะขิดตะขวงใจด้วยรูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัวแถมตอนทำพิธีบวงสรวงฟ้าฝนลมพัดแรงฝนตกจนบายสีของบวงสรวงคว่ำกลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไปต่างๆนานาในสังคมในตอนนี้โดยล่าสุดณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ฝากถึงนางงามมิสแกรนด์ทุกคนว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์และผู้ที่เตรียมตัวเข้าประกวดทุกคนขอความร่วมมือไม่ยุ่งเกี่ยวกับลัทธิครูกายแก้วไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม